ตกใจกันใหญ่นิกกี้ก้อยเผยคลิปนาทีระทึกตำรวจอเมริกาขับรถไล่ตามกลางดึกล่าสุดนิกกี้โพสต์คลิปนาทีระทึกตำรวจอเมริกาขับรถไล่ตามรถของตนเองในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยคลิปดังกล่าวมีเสียงของหวานใจก้อยอรัชพรเผยว่ามีรถตำรวจตามมาซึ่งไม่แน่ใจเพราะอะไรเหมือนกันไม่แน่ใจตะกี้แอบขับเกินหรือเปล่าหรือแค่มาเปิดไฟหลังรถเราพร้อมกันนี้นิกกี้ยังโพสต์แคปชั่นในคลิปดังกล่าวว่าโดนตำรวจขับตามครับเหมือนหนังเลยพ่อผมจะลงไปขอโทษพ่อบอก stay in the car ตื่นเต้นมากท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงและถามไถ่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันใหญ่ก่อนนิกกี้เข้ามาตอบกลับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะปลอดภัยมากเขาบอกขับเกินความเร็วแล้วก็บอกให้ก้อยมาขับแทนผมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ